มาดูหน้ากระดานนี้ครับ เกโกมยอนรอมไซซ่านั่นหมายถึงกลุ่มพยัญชนะเสียงไม่หนัก อะโคสะ กลุ่มพยัญชนะ อะโคสะ เวโกมยอนปัทมะ ซึ่งหมายถึง กลุ่มพยัญชนะปัทมะครับ ในกลุ่มนี้มีทั้งหมดสิบเจ็ดตัวครับ กะ ค่า จ้า ชา ตา ทา ดา นะ ตา ทา ปะ พะ ซะ ฮะ ละ บะ อะ มาดูหน้ากระดานต่อไปนะครับ เฮโกมปยอนรอมไซซาย โคสะ เวเฮโกมปยอนตุตยะ ในบรรทัดแรกเนี่ยซึ่งแปลว่ากลุ่มพยัญชนะโคสะ มีทั้งหมดสิบแปดตัวครับ เกียเคียเงียเจียเชียเงียเทียเตียเทียเนียเปียเพียเมียเยียเรียเลียเวีย เบีย มาดูหน้ากระดานต่อไปนะครับ เฮโกมปยอนบ้ารอมไซ ซึ่งหมายถึงกลุ่มพยัญชนะสองเสียงก็คือเงียง่า เงียญ่าเนียน่า เมียมา เยียย่า เรียระ เลียล่า เวียวะ คือทั้งแปดตัวนี้ ถ้ามันอยู่ในบริบทที่เป็นอักษรตาม หรือควบกล้ำ มัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าพยัญชนะต้นนั้นเป็นพยัญชนะโคสะหรืออะโคสะ ถ้าเป็นพยัญชนะต้นเป็นอะโคสะ มันก็จะออกเสียงอะโคสะตามพยัญชนะต้น ส่วนสี่ตัว ข้างล่างนี้เยียเรียเลียเวียสี่ตัวนี้ ในบางบริบท แม้ไม่ได้เป็นอักษรตามหรือควบกล้ำ มันก็จะออกเสียงอะโคสะได้เหมือนกัน
ยกตัวอย่างเช่น อักษรเยีย ออกเสียงกายะ อักษรเรีย ออกเสียง อาระ อักษรเลีย ออกเสียงกาละ อักษรเวีย ออกเสียงกาวาว ดังนี้เป็นต้น ขอบคุณที่ติดตามครับ